เขามีช่องเขียนว่ารับบัตรเท่านั้นเลย เฮ้ยเจ๋งมาก ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยด่านนี้ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดไว้นะครับ นี่เรียบร้อยเปิดฮะ complete ครับ โอ้ สุดยอด คุณผู้ชม คลิปนี้ไม่ได้รีวิวบัตรเครดิตนะ แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าบัตรเครดิตและบัตรเดบิตทุกใบที่มีสัญลักษณ์คลื่นแบบนี้นะครับ ภายใต้หน้าบัตร Visa หรือ Master นี่สามารถจะเอาไปแตะจ่ายแตะจ่ายผ่านด่านทางด่วนได้แล้วนะ เย้ ดีใจสุดๆเลยครับ ยุคนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าทางพิเศษกรุงเทพนี่พัฒนาไปไกลมากๆ เพราะว่าเราพิสูจน์กันไปหลายครั้งใช่ไหมจะ Easy Pass จะ M-Flow นะก็พูดผ่านแบไต๋กันไป วันนี้ล่าสุดนี่นะครับ มีมาตรฐาน EMV ในการเอาไปแตะจ่ายผ่านด่านได้ เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบกันหลากหลายด่านหน่อยในโครงข่ายอันกว้างใหญ่นี้นะครับ เราจะใช้ ด่านของทางพิเศษเฉลิมมหานคร นี่คลาสสิกสุดเลยก็บางนานะด่านแรก แล้วก็รวมไปถึง ด่านของทางพิเศษศรีรัตน์แล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราท่องเที่ยวกันไกลหน่อยนะ การทดสอบนี้นะครับจะตรงตามมาตรฐาน EMV แค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราใช้บัตรหล่อๆของเรานี่ทำการแตะผ่านจ่ายเลย อ้าวด้านในถึงด่านแล้ว เรียบร้อยครับ เย้ผ่านเลย <laughs> ผ่านได้จริงด้วย สุดยอดไปเลยครับ เจ๋งไหมล่ะครับ โนติมาแล้วครับคุณผู้ชม 11:11 น.ท่านใช้จ่าย 50 บาทที่ Expressway Authority of Bangkok นี่นะครับ ผ่านบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็รายงาน อันนี้แอปบัตรเครดิตทั่วไปก็แจ้งเตือนอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็จะทราบใช่ไหมว่าเราได้ใช้จ่ายไปในราคานี้นะครับ โอ้ เยี่ยมเลย อ้าว เดี๋ยวไปลองด่านที่ 2 เพื่อลดการใช้เงินสด เพื่อลดปัญหาจราจร แล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสในช่วงเวลาโควิด -19 นะครับ กระทรวงคมนาคมก็เลยร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ธนาคารกรุงไทย และก็รวมไปถึงบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ BEM จัดเลย จัดการใช้ EMV Contactless นะฮะ ที่ต้องเป็นตัวย่อนี้นะครับ เพราะว่าย่อมาจาก Europay Mastercard and Visa คุณผู้ชมทราบดีนะ Visa Mastercard เนี่ยเขาทำมาตรฐานเดียวกันนะ ด้วยรูปคลื่นตามบัตร ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เนี่ย หน้าบัตรแบงค์ไหน แต่ถ้ามาตรฐาน Visa Master คุณจะมี EMV ความสามารถในการแตะจ่ายในที่ต่างๆได้ แบไต๋นี่เคยทำคลิปไว้ตั้งแต่ต้นทางเลยปี 2018 นะครับ ในอังกฤษนะทั้งประเทศเลย ตัวแตะจ่ายทั้งหลายเนี่ยบัตรเครดิตไทยก็ใช้ได้ เพราะนี่แหละอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน EMV มีการนำร่องมาตั้งแต่มกราคม 2021 เลยนะครับ โอ้โหนำร่องยิงยาวมาปีนึงเลย บางด่านถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นว่ามีการรับบัตรเครดิตและบัตรเดบิตด้วยนะผ่าน contactless ที่เรียกว่า EMV นี้ Visa Master ก็ต้องยอมรับว่า feedback ดีมาก คนที่เขาได้รับประโยชน์นี่เขาก็ชื่นชมมากเลยว่า โอ้ทำแบบนี้ดีจังเลยนะเอามาแตะตื้อแตะตื้อผ่านได้ ฉะนั้นพอทดลองกันมา 1 ปีแล้วก็ถึงเวลาครับว่าทั้งโครงข่ายเต็มทั้งหมดจะสามารถรับได้ด้วย ทางพิเศษเฉลิมมหานครก็ด่วนขั้น1ใช่ไหมครับ ทางพิเศษศรีรัตน์ก็ด่วนขั้น 2 ที่เราอยู่ตอนนี้ แล้วก็ทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกนี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปออกไปนู่นเลย เชื่อมกับบรมราชชนนีไปทางภาคใต้ได้ แล้วก็ทางพิเศษอุดรรัตยาไปเหนือใช่ไหมครับ ปากเกร็ดบางปะอินนี่สุดยอด แล้วก็ปิดท้ายก็ทางพิเศษกาญจนาภิเษกวงแหวนใต้นะครับ ไปทางพระราม2นู่นนะครับ ก็วกออกไปรอบนอก เรามาถึงด่านแล้ว ทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก นี่ด้านในเข้าช่องเงินสดนะ เดี๋ยวจะเคยตัวเพราะเราเข้า Easy Pass ชินแล้ว เดี๋ยวรอบนี้ลองบัตรเดบิตบ้างนะ เติมเงินมาเรียบร้อย ลองซิ เดบิตนะไม่ใช่เครดิต แต่ว่ามี EMV Contactless เหมือนกัน นี่ รับบัตร โอ้เขามีช่องเขียนว่ารับบัตรเท่านั้นเลย เฮ้ยเจ๋งมาก Visa Master เลย สุดยอดจริงๆ นี่ รับเฉพาะบัตร EMV นี่ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยด่านนี้ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดไว้นะครับ นี่เรียบร้อยเปิดฮะ complete ครับ โอ้ สุดยอด ปรบมือครับให้3ผ่าน เป็นด่านแบบ unmanned เลย ไม่ต้องมีมนุษย์มาควบคุมเลย มีกล้องวงจรปิดที่เขาควบคุมจากศูนย์กลางนะครับ อันนี้ประหยัดทรัพยากรคน แล้วก็ช่วยให้คนทำงานสบายขึ้น ไม่ต้องมาตากตรำอยู่หน้าด่าน และสังเกตดูเห็นไหมฮะว่าพอเราใช้งานบัตรเดบิตนะครับ บัตรที่เราผูกไว้ด้วยเบอร์นี้ก็จะขึ้น message ข้อความมาแจ้งเตือนเราทุกครั้งนะครับว่ามีเงินออกไปเมื่อกี้นี้ 65 บาทใช่ไหมครับ แล้วก็คงเหลือเท่าไหร่ อันนี้สำหรับบัตรเดบิตนะก็จะแจ้งเงินคงเหลือในบัตรด้วย อันนี้ดีมากสำหรับคนที่ ใช้คำว่าไม่รู้สึกสะดวกกับบัตรเครดิตใช่ไหมครับ บางคนอาจจะไม่ได้อยากใช้เงินอนาคตอ่ะอยากใช้เงินที่ตัวเองมีอยู่ อันนี้ก็เป็นวิธีคิดหนึ่งที่ทางสถาบันการเงินต่างๆเขาทำออกมานะครับ ดีมากๆเลย โอ้ เยี่ยม นี่ด่านพระราม 7 นะครับ อีกหนึ่งด่าน น่าจะเป็นด่านสุดท้ายที่เราจะขึ้นกันละ ฉะนั้นผมขอเล่นท่าที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวผมจะใช้ Mastercard บ้างนะครับ มีคลื่นแบบเดียวกันนะครับ ก็คือ Mastercard Pay Pass อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะ แต่ว่าเป็นบัตร Mastercard ด้านในลองเลยนี่ เดินทางสะดวกชีวิตสบาย แตะจ่ายได้ทั้งบัตรเดบิต และเครดิตทุกธนาคารนี่ ผ่านแล้วครับเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ช่วยนิดหน่อย <laughs> ต้องแตะโดยการวางบัตรขนานกันนะครับ วางขนานกันตึ๊ดนะครับ ไปดิ่งๆอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณต้องแปะสมมติ contactless อยู่ตรงนี้ แปะอย่างนี้เลย ต้องแปะแบบนี้ลงไปนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้นะครับ แปะแบบนี้ลงไปนะครับแหมดีใจนะครับ ในที่สุดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นในเมืองไทย คุณผู้ชมครับ เราทดสอบไปหลายด่านเลยนะ ก็ต้องบอกว่าณขณะนี้นะครับ ทาง 5 เส้นทางในโครงข่ายใหญ่นี้ก็รองรับหมดแล้วนะ เพียงแต่ถ้าจะเป็นทุกด่านจริงๆ รออีกนิดหนึ่งอึดใจหนึ่ง ทีนี้ผมสังเกตดูเทคโนโลยี ตัวนี้ไม่ใช่การสแกน ไม่ใช่การรูดนะ หรือแม้กระทั่งไม่ใช่การเสียบเอาตัวชิปการ์ดเนี่ยเข้าไป ไวมาก มันเป็นการสัมผัส EMV Contactless รับโดยเครื่องที่ชื่อว่า EDC Electronic Data Capture มันแงบเดียว วางปุ๊บแงบไฟเขียวขึ้นผ่านง่าย แต่มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมจะต้องวางให้ขนานนะครับกับพื้นผิวลงไปนะครับ ไม่ใช่ห่างกับตัวแป้นนะครับ คุณจะต้องแปะลงไปบนตัวแป้นแบบขนาน แล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ ไม่จำกัดธนาคารนะ แม้ป้ายมุมก็จะเขียนว่าธนาคารกรุงไทย แต่ Visa และ Mastercard ก็ถือว่าเป็น Payment Gateway กลางนะที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนนะเศรษฐกิจด้วยบัตรเครดิต และก็บัตรเดบิตนะครับง่ายดี ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้เงินสดกับด่านทางด่วนมาเป็น 10 ปีแล้วนะเพราะว่าตัวผมเองผมก็เป็นสมาชิก Easy Pass ตั้งแต่ต้นทางนะครับก่อนหน้ามีแท็กก็ใช้มาเป็น M Pass ก็มีหรือแม้กระทั่ง M Flow นะครับ M Flow ล่าสุดนี้ผมก็สมัครเรียบร้อย ฉะนั้นอันนี้จะเหมาะมากกับผู้ที่เปลี่ยนรถ แล้วก็อาจจะใช้คำว่าหลงลืมไป เอาลืมเอา Easy Pass มานี่ไม่มีเงินสดกับตัวไม่ต้องตกใจไป ทั้งบัตรเครดิต และก็บัตรเดบิตนะครับสามารถใช้ได้ง่าย ๆแล้วนะครับ ผ่านหน้าบัตรลวดลายต่างๆ ที่มีสัญลักษณ์คลื่น ย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือสัญลักษณ์ EMV Contactless นะครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีฝั่ง Visa เขาเรียก Visa Pay Wave ถ้าเป็นฝั่ง Mastercard เขาจะเรียก Mastercard Pay Pass แต่ยังไงตัวคลื่นเดียวกัน ถ้าหาหน้าบัตรไม่เจอ พลิกดูหลังบัตรบางบัตรเขาไปใส่ไว้ด้านหลังนะครับ เพื่อเก๋ๆของเขานะ บางทีเขาอยากจะโชว์หน้าบัตรแบบสวยๆ แบบนี้ เขาก็ไปใส่สัญลักษณ์คลื่นเนี่ยไว้ที่ด้านหลังนะครับ พร้อมเลข 16 หลักบัตรเครดิตนะครับ มีข้อสังเกตให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับ ว่าจริงๆ แล้วบัตรที่เป็นลักษณะ contactless เนี่ยหรือที่แสดงสัญลักษณ์รูปคลื่นหันขวาเนี่ยนะครับ จริงๆ American Express ก็มี Amex ใช่ไหมหรือจะเป็น JCB นะทุกธนาคารก็มีนะครับ Union Pay ตรงนี้ยังไม่รองรับนะครับ เนื่องจากมาตรฐานที่เขาใช้กันเป็น standard ครั้งนี้คือ EMV Europay Mastercard and Visa ก็เลยจำกัดวงไว้นิดหนึ่งนะ ซึ่งก็เป็นวงที่ใหญ่แหละ Mastercard Visa นี่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น Amex หรือ JCB Union Pay แม้มีรูปคลื่นบนบัตรยังใช้ไม่ได้นะครับ สังเกตด้วย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอย้ำนะครับว่าเตรียมตัวพบกับการแตะจ่ายง่ายและไวกว่ากับเครือข่ายต่างๆ ที่จะมากันอีกคับคั่งเลยทีเดียว ทุกด่านทางด่วนคุณจะได้เจอ แล้วก็ BEM เนี่ยเขายังดูแลรถไฟฟ้า MRT หรือรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสีน้ำเงินหรือสายสีม่วง ฉะนั้นจะใช้นี่แหละ EMV Contactless มาตรฐานนี้เลย Visa Master มาแตะผ่านกันได้ง่ายๆนะครับ ในขณะที่รัฐบาลก็พยายามผลักดันอยู่ใช่ไหมครับ โครงข่ายบัตรแมงมุม แมงมุมเนี่ยก็จะใช้ EMV Contactless เช่นเดียวกันครับในอนาคตนี่ก็น่าจะมีมาอีกคับคั่งคุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้แตะจ่ายง่ายเร็วขึ้นเยอะ ใช้ก่อนจ่ายทีหลังไม่ต้องใช้เงินสดและลดการสัมผัส โอ้โห ขอบคุณกระทรวงคมนาคม การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ธนาคารกรุงไทยด้วยครับ พร้อมบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ ที่จัดสิ่งนี้ให้สำเร็จเป็นจริง